ยังบอกว่าเป็นโปรแพ็คคู่รอบเนี้ย
แพ็คคู่อ่ะ
โปรใช่ไหมจะ
แพ็คคู่
โปรคู่แล้วชิบหาย
ได้เปิดไอ้นี่แล้วเปิด
เฮ้ยหลัง
ไอ้ห่าเอ้ยมันยังไม่เลิกแข่งอีกนะ
ไปไหน เอ้าไอ้เชี่ย
แพ็คคู่
นี่
ไอ้เหี้ย
แพ็คคู่
ติดแก๊สบอกไม่ติด
โควาแบบมา
นั่น
หลั
เอ้ยโปรคู่เลย
ง
อุ้ย
โปรแพ็คคู่ด้วย
นี่ไงโฟคู่ด้วย
โอ้โหโปรคู่ด้วย
อุ้ย แต่งงานเวล10
อีดอก
เฮีย
ด้วย เวล10 ด้วย
เวียนนี้โปรรวยไม่ใช่เวล10ชุดคนแก่
เวลเงินนี่แหละ
เอ้ยมาแล้วไม่ปลาไม่โดน ล่างสองเลย
แม่งมาแพ็คคู่
ไปเลยไปเลยไปเลย แหม แม่งโปรแพ็คคู่
โอแพ็คคู่
แม่งต้องจัดการเลยนะทั้งแคนเนี่ยแม่งหัวแคน
มายังเฮ้ยมายังเฮ้ย
ไอ้ต้าไอ้เตอร์ไอ้เตอร์เปล่าวะ
พวก
เฮ้ยหลัง
กวนตีน
โดนช็อกกูก็เลยมึง
แม่งอีแรดอีแรด ก็โป
คือเสียงหัวเราะมัน
ไหน
เฮ้ยรอด้วยดิเฮ้ยรอด้วย
แรดจริงอ๋อสปีด
รอผมด้วยครับ
เอาชุดปาปิกอนเนี่ย
บาร์บีคอนบาร์บีคอนพ่อ
ปาปิกอนปาปิกอน
มักหลายมีกัน
เฮ้ยอยู่บีเฮ้ยมันอยู่บีเฮ้ย
ก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
มักหลายมีการขี้วิ่งคนเดียวเลย
ก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหม
โอ้ยกันขี้เราไปเองครับมันไม่ได้ปามันไม่มีหรอกดูสภาพมันดิ
หืม
มันจะเอาแก๊สพิษมัน
กันเยี่ยวไม่ได้เหรอ
ก็บอกขอโทษแล้วไง
มาแล้ว
ฝั่งเราปลาเราไม่ตายฮะ
ให้อภัยไม่ได้ใช่ไหม หืม
เฮ้ยระวังบัดดี้นะเฮ้ย
ไปไปไปเดี๋ยวว่าบุกเอง อุ้ย
โอ้โห
เป็นไงอ่ะ
ไม่ใช่โพสต์บุกเอง
มองมองมอง
ขอโท
อยู่มองอยู่มองอยู่มอง
ษ เข้าใจคำว่าอารมณ์ชั่ววูบปะ
ใต้บันไดใต้มองอ่ะ
โอ้แวบมาเลยไอ้เหี้ย หนูแรดหนูแรดแรดจริง
หืม
แวบเลย
กันด้วย
หน้าเอหน้าเอหน้าบี
ขอโทษ
เอาชิบหายแล้วขี้ เออ
ไม่ฮาเลยวันนี้
เป็นไง เจอโปรสมใจไหม ไม่ใช่โปรสมใจโปรวิ่งนะ
เอ้า
โอวาร์ปนะน่ะ
เดี๋ยวผมบุกเองครับ
สักพักก็
นั่นนะ
บินครับ
เนี่ยโปรชัดๆเนี่ยถ่ายคลิปหลายๆคลิปเลยเนี่ย
ไม่เห็นชัดเลย แม่งว้าใบเงินมองไม่เห็นเฮ้ยเฮียอะไรเฮียอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไร
มี่เห็นน่ะ
ฮะ
เดี๋ยวอีแรดจริงนี่ก็โปรหัวลองแคนหรือเปล่าไม่รู้
บอกว่าขอโทษไง
โอ้มักหลายโดนเทียม มักหลายโดน
อืม
เอาอีโง่อีโง่มองไม่เห็นระเบิดเอาควาย เอากูวางอยู่ในกล่องไม่อยู่ในกล่อง
มองเห็นมันลีลา
อ๋อลีลา
อ่าทวงทวง
แหมทวางขี้ได้นะ แต่แล้วมันขี้สักก้อนนะ
มันจะมี
ไอ้ควายเอ้ย
สมาชิกแคน
เริ่มมาร้องอยู่อย่างนี้ใจฟ้าคุยรู้เรื่องแล้วนะ
แม่ไม่แจ กรูปลูกแทน มึงสุดยอดเลยกูยอมรับเลย
อะไรนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาไหนเล่า
โอ้ม้าบังผมอะอะไรอะ
โทษ
โอ้อะไรอะม้าโอ้โหอะไรอะโอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอาม้าโอ้โหอะไรอะ
ก็ดูไอ้นี่อยู่
เห็นเลยเอ้ยเฮีย โอ้ยสัตว์เอ้ย
มาทางหน้าทางหลัง
เหลือสองอ่ะ อยู่หลังสุดเบีย
มาดูหลังดูหลังมาดูหลัง
เรียกเฮียอะไรว่าก องเบีย
แงแงแง
เหลือ17ไปกลางแล้วกลาง อยู่
แม่งวาร์ปเร็วว่ะ
วางเลยวางเลยวางวางวางเลย
วางเลย เข้าประตูมากูเจาะมึงแน่เลยนั่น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 ผ่าน
วางเลยวางเลย
หืม
ผ่าน
นั่น
เออวางไวนี่เว้ยดีเว้ย
อะไรนะ หืม
โคออกมาเจอโปรโดยเฉพาะเลย
สะใจเลยอยากเจอโปรมานาน
โอ้ โห
แม่ง
ดี
มายังเฮ้ยมายังเฮ้ย
อีโกเทศยังกว่านี้ไหมห่วย
มายังเฮ้ย
ไปเลยไปเลยบ้างบีเลย
บอกว่าหูเรื่องเลย เอ้ยใจหายเลย ขนาดอีดอกแม่งนั่งเฝ้าเลยเย้ย
พี่ดอกไหนเอ้า
เฮ้ยสองตัวเลยป้า
โหแม่ง
เฮียอะไร
สองฝั่ง
มันอยู่ในอุโมงค์ตัวเองมันอยู่ในอุโมงค์
เอา เฮียแม่งดักสองทางเลย
สองฝั่งสองฝั่ง
แม่งดักคนละฝั่งอ่ะ
เออ
อ๋อเดี๋ยวพระเอก
ไอ้แมนแมนมึงมาวันกับมันดิ
สักพักก็ปังไก่ชิน
ขวามือเออ ไอ้ควายเอ้ย
ไอ้ควาย ป้าป้าป้าตอนกลางวันป้าอยู่ตอนคืนตอนกลางคืนเป็นม้านะป้า
ไปเอนะไปเอไปเอไปเอดีกว่าไปเอดีกว่า เอดีกว่านะ
สักพักระเบิดดังใส่แก
ตอนคืนทำไมเหรอ
ตอนคืนเดี๋ยวม้าก็ได้วอนเราเดี๋ยวก็ไม่หลับได้นอนกันพอดี ไปหลังม้า
เงียบกิ๊บ
วิ่งมาดึงเหยียบขี้นะ
ม้าทางนี้ดิจ๋า ม้ามาทางนี้ดิ
เนี่ยตรงประตูนั่น
โอ้แม่กู
อือหือ
วางดิวางดิ
ว่า
เอาระเบิดมาเดี๋ยวพี่วางเนี่ยเออไปวางไป
แง่แง่แง่จะอะไรจะใช้อะไรป้าไม่รู้จะใช้อะไร
ดอมขี้เลยดอมขี้เลย
วางแล้ววางไปแล้ว
เลย
เอาขี้มาเอาขี้มา
ขี้มาวางขี้มาวาง
หัวแตกโอ้หัวแตกครับ
กล่องแล้วแหละ
โอ้ควายเอ้ยควายเอ้ย
นี่ของมันยังไม่หมดเหรอรอพรุ่งนี้ได้ไหม
บักดอนเอ
นี่โห ของมันยังไม่หมดนะเลยไม่
้ย
มันดักเราได้หมดแหละ
อยากจะซื้อ
มันมองเห็น
เออเดี๋ยวซื้อกางเกง30 วันไว้ยังไม่ได้ซื้อชุด30 วันไว้เลย
แหมบักคามึงเนี่ย
ไปไซไปไซ
ตั้งหน้าจุบก่อน
ไล่ฆ่าโพ
เอ้ามันมาหลังแม่งยิงอีเวนอีแรดเนี่ย
จุบ จุบ จุบ
มันว้าไปละมันขึ้นเอละมันขึ้นเอตามหลังโบ๊ทไปละ
จุบจุบ
อืม
เรียบร้อย
หลัง
จุบจุบจุบไม่ได้เฮ้ยมาแล้ว
ว่าแล้วเชียว
อะไรกูไม่ได้วางระเบิดมึงยิงกูทำไม
โอ้หัวควาย
กูวางขี้สัตว์
งั้นก็นอนพักก่อน
เจอโปรก็
เก็บ
ไม่ต้อง
มันนะ
หายแล้ว
นอนเกมวันนี้ จุบก่อน
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปขำๆไป
บาร์บีคอน
จุบดี
ลงหยอกไก่
บาร์บีคอนมันคล่องอะไรอะ
แม่งสุด
เฮ้ยไป
หลัง
โจ๊ก
บีมั้งดิเฮ้ยหลังเฮ้ยหลัง
มาหลังมา
ฮะห้องเหรอห้องเหรอ
สุดโจ๊กเลยอ่ะ
ห้องเหรอ
กินอะไรยัง
ฮะ
ไหนวะ
<laughs>
เอาไอ้เฮียวางบี
วางบีแล้ว
อ่า
ไปมองไปมอง
จะมาเป็นไอตัวจุ้นเหมือนเดิมดิน่ารักเดียว
พี่บอยระวังหลัง ผมไม่ทันแม่งจริงๆอ่ะ
ฆ่าแม่งดิ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วอีเวน
นี่ตัวจุ้นด้วย
โอ้โคตรเร็วเลย
ไอ้ขี้แง
โอ้ยไอ้เฮีย
นะ
อุ้ย
เอา
มันขึ้นอุโมงค์อ่ะอยู่ในอุโมงค์
โอ้ยโคตรเร็ว
ไม่ให้
มันเก็บ M4 ไปแล้วอะ
แกเลยแกไปอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหเกมไป
โอ้โหแม่งมาสอง แม่งกากด้วยเดี๋ยวมึงก็จะ
เยี่ยมต้องไวกว่าอีก
ศพที่
รู้
ไปให้เอาออกไป
ไปทางเดียวกันให้หมดดิ
นี่ไม่ให้
เดี๋ยวขู่มันไหม
ไม่ไป
เดี๋ยวใกล้จะจบขู่มันไหม
จะไปบี
โอ้ยน้องโหเราเสียเวลาพวกหาเนี่ย
ไม่คลิปนี้ถึง GM แน่
บีแล้วมั้ง
มาเอนู่นหลุมหลุมหลุม โอ้แม่งว้าไปนู่นละมันไปบีละมันอยู่เออยู่
หายเกือบโดนกูแล้ว
มันจะ ยังไง
ไปบีแล้ว
ไอ้เฮีย
วิเดียว
ก็ทำไมต้องให้เขาไปด้วยอ่ะ
เดียวมันวางระเบิดอะวิเดียว
แหมสัตว์ถอยเป็นหมาเลยมึง
มันไปเอแล้ว
อายุหรือว่าป้าไม่ชอบ
แค่วิเดียวมันก็วางระเบิด
กูกู้เร็วกูกู้4 วินะเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมาวิเดียวถึงกูกูจะไปสู้ได้ไงวะ
แค่วีเดียวมันก็วางระเบิดทันนะ
ฮะ หืม
โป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  โป
อย่าบอกนะมึงบินขึ้นฟ้าไปแล้ว
ไปแล้วมา
หากล้องเหรอ
วางเอครับผม
นี่ไงบอกแล้ว